เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตในบ้านพัก พบศพสาวสวยอายุ ยี่สิบหก ปีพิสูจน์ตายด้วยอาวุธปืน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อำเภอสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลตำรวจตำรวจเสียชีวิต ในบ้านพักของตำรวจตำรวจภายในสภ.มารวิชัยเมื่อวันที่ผ่านมาทราบถึงเหตุการณ์เมื่อเพื่อนร่วมงานและผู้สนับสนุนที่เกิดเหตุรายงานเร่งด่วน หลังพบการจมน้ำในห้องนอน ผู้เสียชีวิตคือสตเต่าทอทหารกฤษดาอายุ ยี่สิบหก ปีรับราชการที่สภ.มารวิชัยทำงาน ในฐานะผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามตายอย่างที่คาดไม่ถึงภายในห้องพักที่พบศพนอนอยู่บนเตียง และตัวเธอมีบาดแผลจากการยิงอาวุธปืน การสอบสวนและการตรวจสอบพบว่าเธอมีความสัมพันธ์กับแฟนสาว แต่ในช่วงเวลาที่เหตุเกิดขึ้นเธอระงับความสัมพันธ์นี้ และไม่ตอบกลับข้อความในไลน์ซึ่งถูกคาดว่าอาจเป็นส่วนหนึ่งของเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิต การสอบสวนอย่างละเอียดยังคงดำเนินต่อไป โดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อหาคำตอบให้แก่ความเงียบนี้ และประชาสัมพันธ์กับสาธารณชนเกี่ยวกับข่าวสารที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรม